อันโตงามกระดอกกระเดือปานกันกับไปอัน
น่ากลัวจังเลยพี่
ยืดถาวรมา
ไม่ต้องกลัวนะที่รัก เราต้องหาทางออกจากป่านี้ได้แน่
สะอ่อนแม่นบ่
ไปทางไหนดีไว้ใช้ ตามมา เดี๋ยวข้าจะนำทางเอง โอเค ไปกันน้องนาลี
จ้ะพี่ต้น
New Yaris Open Up Your Life เปิดโลกใหม่ได้อีกเยอะ
สองร้อยสี่สิบลบห้าร้อยสองร้อยหกสิบมีฮอดหกสิบแล้วเนาะ
ไม่มีฉันมีอยู่สี่สิบ
เดินมาได้ไม่นาน ทั้งสามคนก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้นมา หยุดก่อนได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า
ได้ยินจ้ะพี่
ข้าก็ได้ยินเหมือนมันจะดังใกล้เข้ามาด้วยนะ ถ้าจะไม่ดีแล้วสิ เอ็งว่ามันเป็นเสียงอะไรนะเพื่อน ไม่รู้ไม่รู้ ข้าไม่อยากจะเดา แต่ที่แน่ๆข้าว่าไม่ใช่คนแน่นอน และทันใดนั้นเอง ร่างสูงใหญ่ดำทมิฬก็มายืนอยู่ทางด้านหลังของทั้งสามคน จะไปไหน มาเล่นด้วยกันก่อนสิ เฮ้ยพะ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 ผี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 ไปไปน้องนาลีวิ่ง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 
มีย่านว่าผีแห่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 
ไม่สนุกเลย
วันนี้วันที่ยี่สิบ
มันหาทางออกจากป่าไปจนได้
ไหม วันนี้ยี่สิบค่ะยี่สิบเดือนสิบเอ็ด
เราไปมาแล้ว
แล้วทั้งสามคนก็วิ่งออกมาจนพ้นจากเขตป่าชายเขา
อายผู้คนมาดเท่อายผู้คนรูปหล่อ
อืม
เฮ้อกว่าจะออกมาจากป่าได้ ผีตามมาหรือเปล่าวะ
ผีตามมา
ไม่ตามมานะ ไม่ได้ยินเสียงแล้ว
เรื่องนี้ยาวต่อเนื่องเป็นซี
เหนื่อยไหมเพื่อน
เหนื่อยจ้ะพี่ไม่ได้วิ่งนานแล้วด้วย
รีส์เลย
พี่ขอโทษที่พามาหลงป่าด้วย
เจ้าก็เบิ่งสีข้างนอกถูกแดดมันเป็นยังไง
ไม่เป็นไรจ้ะพี่
หลงป่าไม่พอ แถมยังโดนผีหลอกด้วยสิ
ตรงนี้แสงมาพอ
และระหว่าง
มันอยู่ในผมมันบ่ได้ดอกเจ๊
อืม แสงว่าพอบ่เห็นข้างนอกนี่ โอ้โห โอ้โห
เอาบลืม ไปแดดสิ
อือหือ
เห็นไหม
เออสุดยอดเลยว่ะ แดงประกายม่วงเออสะบัดแบบว่านางแบบแบบด้วยล่ะเฮ้ย
อืม
อุ้ยเลิศค่ะ ป้าสีแบบ <laughs> สีแดงเลิศ
สีแบบเคี้ยวโกมาใช่ไหม
อยู่ในโฮมสิบ่ปานใด
อืมอยู่ในผมนี่แบบว่าเรียบเรียบ
ออกแดดนี่ เออ ถ้ามันแสงลำไรสิเป็นประกายประกายแดงพอออกจากพอออกแดดนี่เข้ากับเสื้อกับเสื้อกับลิปเลยว่ะ <laughs> กับสีรถพอดีกันเลยว่ะแบทแมทกันเลย
ถ้าออกแดดมันเคี้ยวให้
เข้ากันเลย
แล้วป๊า
ไปเฮ็ดให้กินต่อบัดนี้
ฮะ
เฮ็ดให้กินต่อบ่
ใช่แล้วค่ะไปทำกับข้าวต่อ
วางโทรศัพท์เหียก็บ่ใส่กระเป๋าไว้ เออ เสียวล่วง ล่วงหูเมื่อใครอยู่ล่วงบ่หูเมื่อนี่ตาย เบิดเลยอนาคตอยู่หั่นเบิด <laughs> อนาคตอยู่หั่นเบิด
สุดยา
<laughs> เงิน
นางงอไปแล้วค่ะ
จ้า
ใหม่แล้วค่อยมาทำใหม่
จ้า
ชมพู
เลิศอื้อหือ สีแดงประกายม่วง เอ แปด ของเบอริน่านะคะ พื้นผมจะเป็นผม มีสีบลอนด์อยู่แล้ว แล้วก็มีดำผมใหม่ และเป็นคนผมเส้นเล็กนะคะ ผมเส้นเล็ก ก็จะค่อนข้างติดง่าย แล้วก็ balance กันนะคะ ก็ไม่ค่อย